มาถึงเรื่องนี้ผมถามคุณเลยดีกว่าเป็นไปได้ไหมว่าน้องมะลิโค้ดเนี่ยนะครับผมจะเป็นมือที่สามระหว่างคุณกึ้งกับวีเจจ๋า
ค่ะ อืม เป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่า
เพราะว่าน้องมะลิมีแฟนแล้ว
คนนั้นคือ
คนนั้นพูดได้ไหมอะ
พูดได้ไม่เป็นไรหรอกเขาคบมานานแล้ว
พูดได้ใช่ไหมเขาเปิดตัวใช่ไหมคุณน้ำนิ่งค่ะ
ใช่
วันเสาร์ที่ผ่านมาเพิ่งเจอเอ๊ะวันพุธที่ผ่านมาเพิ่งเจออยู่ที่ร้านอาหารเลย
เออ เอ อ
แล้วก็เจอเขาบ่อยมากเพราะว่าบ้านเนี่ยจะอยู่ละแวกเอกมัยเหมือนกัน ก็จะแบบเจอที่ร้านชาบูบ้างล่ะ
เออ
เจอที่ร้านอาหารบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณน้ำนิ่งเองกับคุณกึ้งเขาเป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกัน
ถูกเขาสนิทกันเขา
อ่าแต่ไปติดตามจากปากน้องมะลิเองครับ นะครับหลังจากที่นางพญาเบอร์หนึ่งอย่างอ้ำพัชราภานะครับได้เคลียร์ชัดในข้อหาตกเป็นมือที่สามระระหว่างความรักของวีเจจ๋ากับคุณกึ้งนะครับล่าสุดตอนนี้ไอ้ข้อหานี้ตกเป็นของมะลิโคดนะครับเนื่องจากมีภาพถ่ายที่หลายคนมองแล้วคล้ายกันมีคล้ายกับว่ามีการซบระหว่างมะลิ กับไฮโซกึ้งหลุดออกมารูปนี้ฮะ
อ๋อคือเป็นงานวันเกิดของเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่อเหมือนพี่เขาก็รู้จักเจ้าของวันเกิดเหมือนกันอ่าเขาก็เลยมาร่วมงาน
ก็เห็นมีถ่ายรูปคู่กันสวีทชิด
อืม
เออมีซบมีอะไรด้วย
เชื้ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ซบนะ ก็ไม่ได้ซบนะพี่ยืนอยู่ข้างๆกัน <laughs> ก็รู้จักกันค่ะใช่
รู้จักกันมานานมากน้อยขนาดไหน
โอ๊ยไม่ได้ไม่ไม่นานค่ะไม่นานมารีเองก็เพิ่งเล่นหนังกับพี่จ๋าไปก็รู้จักกับพี่จ๋าอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ มัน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 ไม่ใช่อ่ะพี่ค่ะ คือเขาก็เป็นแค่เป็นแค่รุ่นพี่เป็นเพื่อนค่ะตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เออเราก็ลงรูปสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอกลับมาดูอีกที เออมันก็ก็ก็เข้าใจได้ อืมแต่ก็เพื่อนที่ยืนอีกฝั่งหนึ่งก็ก็ไม่โดนนะ
มีจะไปคุยกับพี่จ๋าหรือพี่กึ้งบ้างไหมคะ กับข่าวนี้
คือไม่ได้ไม่ได้คุยอะค่ะเหมือนรู้กันอยู่แล้วอะค่ะว่าว่ามันไม่ใช่ก็เลยไม่ได้ไม่ได้กลัวว่าจะมีปัญหากับพี่เขาหรืออะไรอย่างนี้เลยค่ะ ก็มีคุยค่ะมีคุย ก็สักพักแล้วค่ะ ไม่อยากจะพูดว่า เป็นแฟนกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีแบบเออคุยมีมีคุยอยู่ค่ะ ตอนนี้อาจจะเป็นคนสนิทเฉยๆค่ะ
ทำไมคุณเอาเรื่องความรักเข้าไปพูดอย่างเงี้ยว่าเขาเป็นแฟนกับน้ำนิ่งอะ
ถ้าคุณน้ำนิ่งดูอยู่นะคะ กรุณาเข้าไปดูที่ True Visions Anywhere นะคะ จะเห็นว่าเขาเปิดตัวมาตั้งนานแล้วคุณมาตั้งนานแล้ว
เขาไม่เปิดตัวเอาหรือว่าปกติน้ำนิ่งเขาไม่ปิดคบมานานแล้ว
ใช่แต่ก็ ถูกก็โตป่านนี้แล้วก็ไม่ต้องนั่นหรอก
เออ
คนที่ว่าเราต้องเป็นมะลิไม่ใช่น้ำนิ่ง <laughs> น้องมะลิเจอพี่เขาทำไมพี่พูดแบบนี้ชัวร์
เออเออไม่เป็นไรหรอก
เนอะเอาน่าพี่จะได้ช่วยเคลียร์ไงน้องน้องจะไม่ต้องแบบตกเป็นประเด็นกับเกิ้ง
อ่าใช่ไหม
ถูกแน่นักข่าวจะได้ถามต่อถูกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวกลับมานะคะกับ Inside Asia ค่ะ
อ่า ครับ